หลังไงอ๋อโอ้โห
ยิงเลยลูกนี้ เรียบร้อยแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับมา ลักไก่ยิงเลยนะฮะจากลูกเตะมุมคุณนำไปแล้วนะแทงทะลุมาบอลจับบอลได้ลูกนี้
นะ
หน้ากรอบเขตโทษยิงไม่ยิงแม่โดนตัดไปได้ยิงแถวสองลูกนี้เซฟอีกแล้วครับมาแล้วได้เป็นลูกเตะมุมนะสำหรับ
เนี่ยเขามีพื้นที่เล่นเห็นไหม
ลูกนี้เอายังได้บอลอยู่ยิงไกลลูกนี้เอาฉลับเรียบร้อยแล้วสามประตูต่อศูนย์ไปเลยครับมา ได้บอลยกมา อ้าว พักบอลได้ ตีกันมาที่เบียร์ วงกลมอ้าวทำบอลลั่นนะครับมา ตัวเบียร์นี่ดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ลูกนี้ยังผ่ามาได้ครับมายิงกันหลังมา ยกเลยครับลูกนี้ว่า ผ่านระวังแดงก็รีบเคลียร์ออกมา บอลอยู่ที่ริมเส้น เลยยกมาลูกนี้จับบอลได้ด้วยครับยิงซ้ายจ้าชนคานครับยังไม่ได้ประตูตีตื้นนะแล้วเพื่อนเกิดไม่สนใจนะสวนกลับเร็วโอ้โหเบียร์ส่งมาลูกนี้สุดเส้นหลังยังได้อยู่ยังไม่ออกยกมาอีกทีติดแล้ว เตะมุมเปิดมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูออกบอลเร็วทันทีนะลูกเอาโดนตัดไปได้อีกแล้ว เข้าขวายังไม่ยิงถ่ายมาสุดเส้นหลัง ยังปาได้คืนมาแถวสองไม่มีใครครับแหมวางแดงตัดบอลไปได้เอาไม่มีใครยีทีนึงเซฟมามั้งฮะ เป็นลูกเตะมุมนะ ดูนะสำหรับวังแดง ทุบสั้น บอลยังไม่ออก มาริมเส้นม้วนมาถ่ายมากลางสนาม ได้บอลอยู่ยกมาไม่ผ่านแล้วฮะเพื่อนเกิด แทงทะลุมาที่เจ้าบอล แม่ขึ้นมาสองคนแล้วเปิดมาลูกนี้เข้าซ้ายต้องยิงนะลูกนี้มาติดบล็อกแม่วางแดงยังมาเคลียร์ได้เลย ลูกนี้บอลไม่ออกแล้ววางแดงได้สวนกลับมาสามต่อสองอยู่ริมเส้นด้านขวาแทงมาสุดเส้นหลังลูกนี้ยกเอายังมาได้นะ ผ่านมาเข้ากลางเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยนะมา ผ่านโอกาสนี้ไปแบ็คขวา เบียร์ บอล บอลทะลุมาอาร์มค้ำอกไว้ได้ ผ่านมาแล้วเจ้าเบียร์แม่ไม่ยิงอะไรยิงลูกนี้ไม่เข้าครับมา อาร์มลูกนี้ฟาวแล้วแม่จังหวะสองนะฮะ ยกมาเบียร์
อืม
เบียร์เปิดมา ออกมาริมเส้นด้านซ้ายมาแล้วเพื่อนเกิดแทงทะลุมาสุดเส้นหลังหาแม่ไม่มีตัวใจฮะ เบิ้ลขึ้นกลับไปวงกลมกลางสนามแล้วตอนนี้โยกดึงได้สวยถ่ายมาอา อาเปลี่ยนแกนแล้วลูกนี้อ้าวแล้วไม่รู้กันหรือเปล่าครับป้าต้องรีบเคลียร์มาก่อนนะผู้รักษาประตู เพื่อนเกิดยังได้บอลอยู่ยกมาลูกนี้บอลยังไม่ออกยกมาอีกทีแล้วมาเบี่ยงไปได้ฮะริมเส้น กระชากมาโดนสกัดวา เบียร์ดีดมาให้ใครครับแล้วมาวังแดงดักไปได้แล้วแล้วจะสวนกลับเร็วขึ้นมา แทงทะลุมาเขตโทษจ่ายมาได้ยิงหรือเปล่าแล้วลูกนี้มายังสกัดไว้ได้นะ แต่จังหวะสุดท้ายนี่ไปโดนผู้เล่นของวังขึ้นมากลางสนามหมายเจ็ดเข้าขวายิงลูกนี้ เบาเกินไปอย่างเงี้ย นี่วังแดง ได้บอลอยู่ที่กลางสนาม ดีดมาลูกนี้เจ้าเบียร์ดักไว้ได้ เบียร์กระชากมาเองแล้วแม่ แต่แกไม่สมบูรณ์นะวิ่งยังขยโยกเลยนะฮะ ลูกนี้เข้าขวา มาแล้วริมเส้นด้านซ้าย ทำยังไงเอาโยกเข้าขวาดีดมาหน้าเขตโทษสับด้วยซ้ายมาเบาเกินไปอีกฮะ เพชรจดคว้างบอลเร็วขึ้นมาทันทีเจ้าบอลบอลดีดมาลูกนี้ ดีดกลับขึ้นมาบอล บอลแม่พื้นที่แคบนะฮะ แคบเกินไปหรือเปล่าเอาเจ้าบอลยังเอาตัวรอดมาได้ลูกนี้โดนลูกนี้ถ่ายบอลมา เปียเปียโยกเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วยิงแม่โดนสกัดไว้แล้วเข้ามือผู้รักษาประตู ออกบอลเร็วทันทีลูกนี้วังแดงหลุดมาแล้วฮะสุดเส้นหลัง จะโยกหลบได้ไหมเอายังได้อยู่ฮะในเขตโทษมีหรือเปล่าโอ้โหโยกลงมาขนาดนี้ มาเพชรจดนะ ยังใช้ขาเซฟไปได้นะลอกบอลเร็วทีมาที่เจ้าบอล สามต่อสามครับตอนนี้บอลถ่ายมาเข้าขวา อาร์มดีตอกส้นมายิงแล้วเซฟมา ต้องรีบเคลียร์ออกมานะ เบียร์ ได้บอลแล้ว เข้าซ้ายยิงลูกนี้หมดเหลือเกินนะว่า ลูกนี้คว้าบอลมาวางแดงมาอีกแล้วดีดมาจระเข้ฟาดหาง แล้วผู้ตัดสินได้เป่าลูกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะเป็นว่า